ปีนี้ตามที่มีการพยากรณ์ออกมาจากสำนักต่างๆนะครับ ก็คิดว่าในปี 2568 ฝนปีนี้ก็คงตกเยอะพอสมควรครับ เพราะว่าปัจจัยหลายอย่าง เช่น ถ้าดูจากสภาพอากาศครับ ในช่วงของเดือนมีนานี่ปกติมันร้อนร้อนจนชนิดที่ว่าต้องเปิดแอร์นอนทุกวันแล้วครับ แต่ทุกวันนี้บางวันครับก็ยังมีลมหนาว เช่นที่ผมถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยลมหนาวก็ยังพัดอยู่นะครับในช่วงเช้าๆช่วงนี้ แต่ในช่วงนี้ของทุกปีนั้นอากาศก็ร้อนมากพอสมควร ในช่วงดึกๆเนี่ยก็ยังร้อนเลยนะครับ ดังนั้นอากาศในปี 2568 นี้ผมคิดว่าในช่วงของหน้าฝนนั้น ฝนก็น่าจะดีแล้วก็ฝนก็น่าจะเยอะพอสมควร แต่ไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิดนะครับ แต่เท่าที่ผมดูข้อมูลจากสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาการคาดการณ์ในระยะ 5 เดือน 6 เดือนข้างหน้า หรือว่าในส่วนของต่างประเทศหรือแอปต่างๆ ก็ตามเนี่ย ก็ปรากฏว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันพอสมควรครับ ก็คือปีนี้ฝนจะเยอะพอสมควรในบางพื้นที่แล้วก็เยอะมากในบางพื้นที่เช่นกัน ดังนั้นปีนี้เกษตรกรเราก็คงต้องมีการปรับตัวเพื่อที่จะรับมือในช่วงของเกิดวาตภัยภัยน้ำท่วมสำหรับปีนี้นะครับ เพราะว่าการคาดการณ์ของหน่วยงานราชการหรือว่าการคาดการณ์ของ ภาคส่วนที่มีความเกี่ยวข้องเนี่ยผมว่าน่าจะมีความแน่นอนอย่างน้อยก็เกิน 50% ขึ้นไปครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมนำมาเล่าเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเรา แล้วก็ตัวผมเองด้วยเนี่ยก็ต้องวางแผนในการปลูกพืชนะครับ เช่นการปลูกข้าวในที่ลุ่มเนี่ยเราจะปลูกเราจะเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าถ้าดูจากสภาพทางเศรษฐกิจดูจากราคาข้าวแล้วก็เหนื่อยใจพอสมควรนะครับสำหรับปีนี้ เพราะประเทศไทยนั้นมีปัญหาในทุกๆด้านครับ ในช่วงระยะเวลา 10 กว่าปีที่ผ่านมานี่เราตีกันเราทะเลาะกันในบ้าน แต่ปีนี้เราทะเลาะกันกับรอบบ้าน โดยเฉพาะเขมรกับพวกว้าแดงกับทางโอ้เยอะแยะครับ ทางฝั่งลาวก็มีครับ รอที่จะรุมสกรรมไทยเนี่ยดังนั้นในเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงครับ บางคนอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่เรื่องนี้มันกระทบกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ประชาชนคนไทยโดยตรง เพราะว่าถ้าเรื่องนี้มีความบานปลายแล้วก็มีผลกระทบระหว่างประเทศเนี่ย ปัญหาเศรษฐกิจที่รุมเร้าคนไทยอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นในส่วนนี้พี่น้องเกษตรกรคงต้องปรับตัวรวมทั้งสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในช่วงของฤดูฝนที่จะถึงนี้นะครับว่าจะมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของ น้ำที่จะมีเยอะมีมาก เกษตรกรต้องมีการเตรียมการวางแผน ไม่ใช่ว่าเราจะปลูกพืชแบบเดิมเสี่ยงให้น้ำท่วม ซึ่งในเรื่องของเสี่ยงให้น้ำท่วมเนี่ยผมเองก็ทำมาทุกปีเลยนะครับ แต่ปีนี้คิดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในการลดต้นทุนในการทำนาปีลงนะครับ เพราะว่าถ้านาปีในส่วนของนาทามที่ผมทำอยู่เนี่ย สมมุติว่าถ้าปีนี้มีน้ำท่วมอีก ผมก็คงต้องขาดทุนมากพอสมควร เพราะว่าค่าปั่นค่าไถค่าข้าวปลูกอะไรต่างๆนี่ก็เยอะพอสมควรสุดท้ายปีที่แล้วปีก่อนเนี่ย ก็น้ำท่วมน้ำท่วมเป็นเดือนเกือบ 2 เดือนก็ยังไม่ลงครับปีนี้ก็คิดว่า จะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำนาหรืออาจจะไม่ทำเลยก็ได้นะครับ ในช่วงของหน้าฝนในนาบางแปลง เช่น นาทามที่น้ำท่วมเป็นประจำทุกปีเนี่ยครับ ดังนั้นในช่วงของเดือนเมษาพฤษภาเนี่ย พี่น้องเกษตรกรก็ต้องเตรียมตัวนะครับว่าจะรับมือแบบไหนจะวางแผนในการทำการเกษตรแบบไหน ซึ่งข้อมูลต่างๆ สามารถที่จะหาดูได้ของทางกรมอุตุนิยมวิทยา หรือหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องที่มีการพยากรณ์คาดการณ์ในเรื่องของน้ำปริมาณน้ำในปี 68 ว่าจะมีเยอะมากน้อยแค่ไหน รวมทั้งปัจจุบันเนี่ยถ้าสมมติว่าเราลงทุนการเกษตร ลงทุนไปแล้วพลาดราคาไม่ดีเกิดขาดทุนขึ้นมาเนี่ย ช่วงนี้จะลำบากพอสมควรเพราะว่าเศรษฐกิจก็ไม่ดี ถ้าจะไปหางานทำอย่างอื่นก็ลำบาก ประเทศไทยนั้นมีปัญหาแทบทุกด้านไปไปมามาเนี่ยเกษตรกรเราก็ได้รับผลกระทบกับปัญหาเรื่องนี้ เช่น ปัญหาแรงงานต่างด้าวปัญหา คนต่างด้าวมาแย่งอาชีพคนไทย มาทำหาบเร่แผงลอยเปิดร้านค้าแข่งกับคนไทย เรื่องเหล่านี้คนไทยได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยนะครับ รวมถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยทำไมพี่น้องเกษตรกรได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ เพราะว่า เรื่องนี้จากภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดี มีการค้าขายแข่งกับคนไทย ประเทศไทยก็เก็บภาษีได้น้อยลง สินค้าจีนเข้ามาเยอะแยะมากมาย สุดท้ายก็กระทบการช่วยเหลือชาวนา เพราะรัฐบาลไม่มีเงินช่วย เนื่องจากว่าเก็บภาษีได้น้อยลง กู้เงินก็ได้ไม่เต็มที่ ดังนั้นในวันนี้แนวโน้มในเรื่องของปริมาณฝนในช่วงปี 68 นั้นก็น่าจะเยอะพอสมควร พี่น้องเกษตรกรก็ต้องวางแผนไว้ให้ดีนะครับ ว่าจะปลูกพืชแบบไหน จะลงทุนในความเสี่ยงที่เกิน 50%หรือไม่ เพราะว่าถ้าลงทุนไปแล้วขาดทุน ยิ่งบางคนที่มีการเช่าที่นาเช่าที่เพื่อการเกษตรเนี่ยยิ่งหนักไปใหญ่เลยครับ ดังนั้นก็ฝากพี่น้องเกษตรกรว่าปีนี้ฝนอาจจะเยอะ แล้วก็สภาพเศรษฐกิจของบ้านเราก็ไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควร การลงทุนในการทำนาทำการเกษตรนั้น ก็ควรระมัดระวัง ซึ่งบางครั้งก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับ เนื่องจากว่าถ้าลงทุนไปแล้ว เรารู้ว่ามันมีความเสี่ยงโอกาสที่จะขาดทุนสูงนั้น ก็พิจารณาว่าอาจจะหารายได้เสริมอย่างอื่น หรือว่าลงทุนแต่พอดีพอประมาณครับ จะได้ไม่ขาดทุนเยอะ แต่สมมุติว่าถ้าหากคิดดีแล้วยอมรับความเสี่ยงก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากความห่วงใยกับพี่น้องเกษตรกรด้วยกัน